ทำไมเตารีด แข็งๆอย่างนี้ล่ะ โอ๊ยคราบอะไรเนี่ย เอ๊ะ เซเลอร์เมอร์เมดเซเลอร์เมอร์เมดมาก็ดีแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ดูสิคะเตารีดเปื้อนคราบอะไรไม่รู้ค่ะ
โถรีดผ้ายังไงคะเนี่ยปล่อยให้เตารีดเป็นคราบได้ขนาดนี้แต่ก่อนที่เราจะทำความสะอาดกันนะคะเราต้องดูก่อนค่ะว่าเตารีดเรายังร้อนอยู่หรือเปล่า
เนี่ยยังร้อนอยู่ค่ะ เพิ่งรีดมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเตารีดของคุณผู้ชมยังร้อนอยู่ยังทำความสะอาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเตารีดจะพังเพราะฉะนั้นเราต้องปิด ให้เรียบร้อยแล้วก็ดึงปลั๊กออกค่ะแล้วเรารอสักพักหนึ่งนะคะเราถึงจะมาเริ่มทำความสะอาดกันค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเตารีดของเราก็เย็นลงแล้วค่ะเราก็จะมาเริ่มทำความสะอาดกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะง่ายมากค่ะนี่ค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะ
แล้วทำยังไงคะ
แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะโดยประมาณ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะปริมาณนะคะเราก็จะใส่ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็เตรียมตัวที่จะทำความสะอาดกันได้เลยก็จุ่มผ้าลงไปค่ะ จุ่มผ้าลงไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็เอามาเช็ดค่ะ ทำความสะอาด แล้วก็หมั่นเช็ดอย่างนี้นะคะอีกสัก 2-3 รอบค่ะ รับรองว่าคราบสกปรกนะคะก็จะหมดไปหายห่วงเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห สะอาดขึ้นจริงๆด้วยค่ะเซเลอร์
เห็นไหมคะเรื่องทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวเองค่ะอย่าลืมนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดหรือเรื่องจัดการบ้านบอกเซเลอร์เมอร์เมดค่ะเพราะตัวแทนแห่งแม่บ้านจะช่วยจัดการให้คุณเอง